เนื่องจากว่ามีผู้คนสอบถามเขามาหลายเกี่ยวกับเรื่องการไปการมาโดยเฉพาะแมนคีรถไฟจากเวียงจันทร์ขําสวาสดไปหาทางกรุงเทพอภิวัตรจากกรุงเทพอภิวัตรมาทีนคนรวิ่งจันทร์วิยงจันทร์ข้าสวาสดนี่เพื่อนเดียวกู้เกี่ยวกับรายละเอียดว่าจะเป็นทั้งรากข่ารถสันประเภทต่างๆการไปการมาเนี่ยต่างๆเน,น,นี่ยท่านผู้ชมจะสนันเอนบินเองกับพยายามที่จะ สอกแรงของมูลที่มีมูลคนจริงแนะ่ยก็ชัดเจนมาฝากมาตอนเอาเพื่อเป็นการสร่งเสริมการท่องเที่ยวการไปมาหาสูกันระวางเล่าในไทยไทยเล่าในนอนในตะมือระเวนคู่มือนี่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าการเดินทางสะดวกสบายการพัวพันหัวมือกันทั้งสองภาคสองรัดก็ถือว่าสะดวกสบายเ,าเข้าใจกันง่ายเนาะปกป้อง อาทิผลประโยชน์ของแต่ละประเทศต่างฝ่ายต่างกอ่อใดครับผลประโยชน์ต่างกอ่อมีผลประโยชน์สนับพระส,ส่วนทั้งสองศาสตร์ก็คือว่าต่างฝ่ายต่างก่อมีผลประโยชน์เช่นเดียวกันในการนําใส่สินทางรถไฟบอรหรือว่าสันติแม่ตากระทั่งการไปมหาสู่กันนี่ก็คือว่าอย่างเป็นปกตินะท่านผู้ชมตัวข้อที่ายแบบนี้เนื่องจากว่าอยากให้เข้าใจถึง,งสายใช้พวกพันมิตรภาพระหว่างสองประเทศเจ้าเดียวนี้ที่ว่าหากว่าทานาเดินทางด้วย ย่นหรวอว่าเวสายการบินอย่างสรีก็สามารถมาได้ระหว่างกรุงเทพเวียงจันเบียงจัน์กรุงเทพก็สะดวกสบายธรูมสมนอกจากนั้นขามีอีกทังเลือกก็คืออยากขี่รถบัสหรือว่ารถทัวร์รถเมล์นะจากกรุงเทพมาทางประเทศล่าเบียงจันทนี่ก็ได้จนไปฮอดวังเวียงก็ยังมี้ทิาธรู้สมเห็นบอกไปมากในสะดวกสบายหลาย้าาหากว่าเขาบอกอยากขี่รถประเภทรถบัสนี่ทั้งเลือกตัวนี้ที่เขาจะรวมกันโตไปนี่นั่นก็คือสามารถขี่รถไฟ นอนมาได้สบายหรือว่าอยากนั่งก็ได้ประมาณนี้ทับบอสม้มก็คือการที่เส้นทางรถไฟนะ่าฮอกกาจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องการนั่งรถไฟระวางจากกรุงเทพมาหาเวียงจันทร์จากเวียงจันทร์ไปหากรุงเทพนะมาละครน,นี่ทับบสม้มจะถือว่าการนั่งรถไฟระวางกรุงเทพมาหาเวียงจันทร์นี่ถือว่าเปินกระไดเปิดให้บริการาบริการท่องเที่ยวหรือว่าเป็น บริการอื่นๆทัพบุษมเที่ยวทังอิดนี่เป็นเปิดในหมือวันที่19เกเดือนกรกฎปี2 0 2 4ัี่ทว่าได้มีการเสื่อมต่อการเดินทางทั้งสองประเทศระหว่างไทยและสมะปมลาวโดยทีวามีราคาโดยสารในแต่ละสั่นฮาก็จะแบ่งออกเป็นในแต่ละสั่นให้ทัพบุษมนะครับพูดย่างละเอียดนะทัพบุษมมีทั้งรถตั้งนั่งแบบสั่นสามนี่พัดลมทีว่าเป็นสั่นที่ประหยัดที่สุดเหรออันนี้นะจะเป็นพัดลม คนละนี่ราคาตกอยู่ที่2หอย81บาทถ้าหากว่าเป็นเงินกีบกป็ตกอยูทีประมาณ1น8 0แสนกับพันกีบเจ้าส่วนว่ารถนั่งสันสองมีเอราคาก็จะสูงขึ้นมาติมนั่นก็คือจะตกอยู่ทีห5าหอย74บาทถ้าหากตกเป็นเงินกีบมันก็ตกอยู่ที่3 6แสนหกพันกีบเจ้าต่อไม่อีกมานีสำหรับ ลดนอนเนอนสั่นนอนแน่นอนนี่ท่านผู้ชมนี่ห้องนอนพร้อมเด้อนี่สะดวกสบายเด้ห้องนอนปรับอากาศคือว่าห้อง a ฮะนะสำหรับเตียงทึ่งเด้อนะอันนี้นะเตียงทึ่งนี่แมนต็อก ut เจ็ดหอยแปดสิบสี่ 7, บาทอาหากว่าเป็นเงินกีบก็จะถือยู่ ut หาแสนกับสี่พันกีบโดยประมาณส่วนว่าลดนอนสั่นสอง a คือกันแต่ว่าเป็นเตียงเตียงเตียงลุม เนอะเรื่องเตียงล่างนี่แหละโตกอยู่ที่8หอย74 8หอย74บาทแต่หากตกเป็นเงินเล้าเงินกีบก็ตกอยู่ที่5แสนก็62,000กีบเจ้าเห็นบอกราะะคาในแต่ละสันนี่มันจะแตกต่างกันท่านผู้ชมเป็นไพที่ว่าสะดวกสันไหนก็นแน่นอนละ่ะเลือกใส่ซันนั่นสำหรับเป็นไพที่บ่มักคว่ำหอนไรนี่ก็แน่นอนประกาศมันก็นจะ มีแอรกับสะดวกสบายขึ้นตต้มเนาะอันนี้ก็ถือว่ารถสันสองนี่มี A อราคาห้องไว้เจ็ดสิบสี่บาทตัวนี้นี่หมายความว่าจะเป็นนั่งมาท่านผู้ชมแต่ถ้าหากว่าห้องห้อง A อที่มีเตียงนอนราคาก็จะแตกต่างกันราคาขนาดบนเตียงนอนนี่นี่องเดียวกันนะท่านผู้ชมต่างือตัวมีสองนะครับหรือว่าสองเลเวลมีสันรุม่มในสันเทิงสันเทิงนี่ก็จะถือก่อนต๊ะประสันรุ่มนี่ราคาก็จะแพงก่อนประมาณนั้นเจ้าอ,อันนี้แม้นราคาเนาะท่านผู้ชม บันทีเมาเบิ้งเดืองการอ,ออกเกี่ยวกับเรื่องรถไฟออกจากสถานีทับประสมเจ้าสําหรับรถไฟออกจากสถานีแมนออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นี่เวลาประมาณว่แมปนประมาณนะ่ะทับประสมเวลาตรงๆเลยกับแมนเส้าเกา่าเส้าเอ็ดโมงเส้าหานาทีโอ้ยหน่อเวลาที่ออกแมนเส้าเอ็ดโมงเสาหานาทีที่ว่าออกตรงเวลาเด้อเน,นี่ยนะไปสาลีานี่แมนบัท่านรถมีแต่แทะเนาะ แมนเป็นออกตรงเวลาเป๊ะเลยแหละสําหรับภูเดยสารที่ว่าจะเดินทางนะถือว่าควรไปทั้งจุดขึ้นรถไฟหันก่อนเวลายางยางยางหน่อยท่านผู้มย่างหน่อย1ชั่วสโมงให้ไปก่อนหนึ่งสโมงแน่นอนนาะเขากับประมาณนั้นแหละไปใช้คือกันว่าแต่รถไฟรถมีก็คือกันเขาต้องไปก่อนหนึ่งสโมงเพื่อว่ากะเกี่ยมควบผอมทุกอย่างอ่าย่าจัดงานหน่อยกับโบโตขบวนรถไะทะเอสม้มหนึ่ง,งนะ่วโมงเ้อแล้วก็จะถึง สถานีน้องค่ายเป็นประมาณเวลาประมาณเจ็ดโมงกับหาสิบหานาทีถือว่าหอดจุดนี่ทุกคนก็ต้องในลงจากรถไฟแน่นอนและนอ,น,อนนี้นะเพื่ออยังเพื่อว่าจะต้องได้ไปกวดหนังสือเดินทางเอกสาร,รพาสปอรต์ตอย่างต่างๆไปเกี่ยมควอมพร้อมตั้งนานเอกสารกวดการคนเขาออกเมืองต่างๆเนาะเอกสารพันแดนอ่าส่วนข้าวแนจ่จากรรมสี่ตรมก็ต้องในลงเด้ออ่าเอกสาร,รพันเดนอ่าส่วนข้าวต้องใด มีการเนาะต่อใดมีการเแบบหตุว่าเฮ็ดไฝดวงหนาเนอตัวนี้ข้อแนะนำตัวเฮ็ดไฝดวงหนาส่วนว่าเป็นกระเพาะเพชกระเป๋าสัมภาระย่างต่างๆนี่นบ่ต่องบอ่จำเป็นต่องเอาลงเถื่อเนาะบ่จำเป็นต่องเอาลงเถื่อเนื่องจากว่าเาอายัางต้อ,เองเดินทางต่อเนาะเมื่อหอดจุดบอลที่ว่าลงอ่งกวดนะเมื่อไปหอดจุดที่ว่ามีการกวดคือว่าเพิ่นกวดเทียบห้อยแล้วนะท่านผู้ชม การได้ตองได้กับขืนมารถไฟคือเกา่าซึ่งว่ารถไฟนี่มัน,มนจะเดินทางต่อออกจากสถานีจุดน้องค่ายนระานผู้ชมเดินทางต่อเวลา8ปดโมงกับ3หาหานาทีตรงเป๊ะเด,ะด้อโดยที่ว่าจะไปเทิงสถานีาเวียงจันทน์คัสวัสดิ์จะถืออยู่ในเวลาเก้าโมงกับหาหนาทีเส้นทางเนาะตัวน,นี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนเลนนะทธานผู้ชมมาหอดฟังเล่ากัต้องได้มีการเปลี่ยนเลนตืมนะ่าธิพงษมเพราะว่า ขาวานนด้มันก็ต้องไดฮ็ดตามระเบียบกฎหมาม้การสัญจรของบานนั้นเนาะฉันน้นภูเรศรันเนาะสำหรับภูเรยสานคนไทยและก็คนต่างประเทศทีว่าได้มีการกระเขียมเอกสารเขาเมืองยี่ต่างต่างและกะ็กวดกาเนาะกวดสอบร่วงเขาเมืองกวะดก่านแดนมนา,าสัญชาติเทือกเขาส้มอ่าอยู่ที่สถานีนี่ที่ว่าเป็นว่าด้เขาประเทศล่าเป็นที่เรียบห้อยแล้วเนาะพระว่ามหาฮอจุดสถานี คำสวัสดิ์นี่ม่นจะมีบอจุดที่บ่นได้กวดเอกสารต่างๆนี่ม่นอยู่กับสถานีเลยบ่จําเป็นต้องไปกวดอยู่ดานประมาณนันทัพอโสมบ่มจาเป็นต้องไปกวดจูสถานีฐานาแรงคือเกา่าเดี๋ยวนี้ถือว่าเขาไปหอดสถานีน้องค่ายปึ๊บแมนว่าจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นกวดเอกสารอยู่บนอะไรนั่นน,นี่สะดวกสบายายสถานีเวียงกันคำสวัสดิ์สบายทัประสมสบายาะวันนี้สําหรับการเดินทางที่มา ไปที่เมืองต่างๆเนาะเป็นไททีไปอยากเดินทางต่อไปเมืองต่างๆเช่นว่าไปบังเวียงบอ่อเมืองเฟืองหรือว่าร่วมพอบางกะสามารถไปใส่บริการรถทองทินหรือว่าไปส,สามารถไปใส่บริการรถไฟความไวสูงลาวจีนได้เนาะซึ่งว่าจะมีเคาน์เตอร์ให้บริการบ่อนขายปี่ขายตัวขายบัตรอะไรอยู่กับสถานีข้ามเพียงกัรข้ามสวัสดิ์เลยไม่จำเป็นต้องไนไปไป,ไปเลาะสื่อปีอยู่สถานี นครนวิงจันสถานีรถไฟโคไฟชูเนาะ,ะตัวนี้ยังงงเรื่แถวพุ่มเพราะว่าอยู่นครนวิงจันอยู่นี่มีมีสถานีภูดรศานะนะมีอยูซองสถานีแต่เข้าบาัวเลสถานีคนทรงสิคขานะขันร่วมกันก็นกเป็นสี่สถานีหมดลแหละน,นั่นก็คือสถานีวิ่งจันคํมสวารนี่ไหมยความว่าเป็นสถานีะสะโพแต่รถไฟจากนครวิร่งจันร์ไปหากุงเทพป,ประเทศไทยเท่านั้นเแอะยังงงตัวนี้เขาเอื่อน่าสถานีวิ่งจันคํมสวาร ส่วนว่าสถานีนครหลวงเวียงจันทร์นั้นนี่ยมันเป็นสถานีรถไฟลาวจีนนะสันนั้นทับประสมตรงยัง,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 งนุ่งตัวนี้เนาะเพื่อยำไหวเพื่อจะน้อยมากเดินทางมาบ,บ,บางเบังเถื่อเข้าใน,ในจ้างแท็กซี่บอกหรือว่าเข้าจ้างตุกตุกสีเวลาเข้าบอกบอกถือนี่จะได้เข้า,าจับไปหอดจุดน,นั่นนะโบแมนเจสีกับกับไปทรงไม่เจสีมันจะเสียเงินเขาเองไดยจะเสียผลประโยชน์ของเขาเนาะทับประสมสันสั้นตกจืดสถานีมีใบให้ดีเด้อ ส่วนว่าจะไปสถานีออกจากสถานีคําสวัสดิ์ไปหาสถานีนครวเวียงจันทร์สถานีรถไฟเหล่าจีนเนั่ยมันประมาณระยะทางตุกอยู่ประมาณเกือบเศบสกิโลเมตร,รอย่แถ้าผสรมประมาณนี้จ้าจอมานีสําหรับค้ากับไปทีประเทศไทยหรือว่าคนนครวิเวียงจันทร์คนล่าหรือคนต่างชาติกยัที่วจะเดินทางไปประเทศไทยอ่าตอนนี้เป็นเขาเอื่อมมาเป็นค้ากับนอพาววรรถไฟจเจริมจากกรุงเทพมาเวียงจันทร์เนี่ยแต่สนันรถไฟนี่มันจะออกจากสถานีวิเวียงจันทร์นี่ เรียงจันคำสวัสดิ์เวลา18โมงกับาหานาทีออกตรงเวลาเดอ้อสน,นั่นย้ำอีกอันหนึ่งเป็นไปจะใส่รถไฟกระต่องไปที่สถานีก่อนหนึ่งชั่วโมงอ่ามาหอดสถานีน้องค่ายในแมนเวลาอ่าไปหอดสถานีน้องค่ายนองถา่ผสม้มแมนวลา18โมงกับ1านาทีเพื่อลงคือเกาถามม่ผส้มเพื่อกวดกาเขาออกเมืองอ่าจุดเขาเมืองแล้วก็นอกจากนั้นที่ว่า เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนัถไฟก็จะออกจากสถานีนอทภรอสมตกอยู่เวลาประมาณส้าโมงกับสิบหาหนาทีนักจากที่ว่ากวดเอกสารเขาออกเมืองแล้วคือนถไฟคือเกา่าอ,ออกส่าโมงกับสิบหาหนาทีสาหรับผู้ที่ผู้โดยสารต้องนตอตัวนี้ถือว่าในการเกี่ยมเกี่ยวกับประเภทพวกเครื่องสัมพระนี่ถือว่าวเอาไว้อยู่ทึ่งรถดไฟคือเก่าเนาะสันนั่น,น เมื่อฮอดเนาะเอาม้ท่าส้มสำหรับผู้โดยสารต้องลงจากรถไฟรวมถึงเอาสัมพระลงจากรถไฟทั้งบัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่กวดกระเปา๋าโอ้่ฮอ,อดจุดนี้ต้องเอาต้องได้เอาลงพะวาหยังพะว่าเข้าประเทศไทยนี่บ่คือจากไทยมาล่าได้เนาะพระว่าจากไทยมาเล่านี่จะจล่นตรงเป๊ะโดยม่มอ,อดสถานีคนาับสวายจนเคยเอาลงบาดเดียวเวลาเข้าเมืองกัสิ เป็นกับมิการกวดอยู่หันส่วนว่าเขาไปน้องค่ายแท้นี่ต้องได้เอาลงก่อนเนาอธปสุ่มต้องเอากระเป๋าหันลงก่อนอ่าและกะ็สิ่งของที่หามนําเอาเขามามาพันจะกรวดละเวลาที่ให้เตรียมเนาะให้จักรเรียมสเสบียงอ่าจุดนี้นี่ต้องได้กะเตรียมสเสบียงอาหารไว้อ่าไว้กินวซั่นสะนะันนอพราะว่าอยู่ที่รถไฟนี่แม่นว่าบ่มีตู้เสบียงอาหารบางจุดเนาอธปสุ่ม สาหรับนักท่องเที่ยวที่มาสนใจอยากเดินทางขบวนรถไฟระหว่างประเทศกรุงเทพมาเวียงจันทร์เวียงจันทร์ไปกรุงเทพนีอ่อว่าสามารมาติดต่อสื่อปีโดยสารแลกะส้ำห้องที่นังลวงหนาสูงสุดแม่หนึ่งหอยแปดสิบวันที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศอน,นี้เมนวู่ประเทศไทยส่วนวู่ประเทศลาวนี่ก็แม่นเฉพาะอยู่ที่เวียงจันทร์คำสวัสดิาามสม์เราถ้าผสม๋ยนีเพื่อนอาจจะ มีการสื่อออนไลน์ก็เป็นไปได้นะตอนนี้โดยเฉพาะแมนูที่ประเทศไทยก็มีเชนเดลการสามามาเข้าเว็บไซต์เด้กกับซื้อจองปีจองตัวได้นะอันนี้มันเป็นข้อมูลจากอาพอจ้าเมจาพาเทียวเด้ทอท่านผู้ชมอ่าอันนี้มันเป็นข้อมูลจากพอจ้าเมจามาเทียวเอาแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูล อา,อาจจะเบาแบบก็คือกะ้าในบางส่วนก็ต้องพ่ออภัยด้วยทางผสมเนื่องจากว่าเอนมินเองก็จะพยายามที่จะเปยหรือว่าพยายามที่จะสื่อสารให้ทางผสมเข้าขใจค่ะเข้าใจยังไงฮะนะประมาณนั้นจะพิจารณาการในข้ออภัยด้วย